ล่าสุดนะครับก็อินเดียเนี่ยมีการประกาศกร้าวนะสวนคุณทรัมป์ไปเลยนะครับโดยการบอกว่าอินเดียเนี่ยจะใช้ยุทธศาสตร์นะซื้อน้ำมันต่อรัสเซียเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่าอินเดียเองนะถ้าเราไปเจาะดูเนี่ยเขาเนี่ยพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันเนี่ยจากทั่วโลกเนี่ยถึง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยหมายความว่า ราคาน้ำมันที่ดีหรือราคาถูกเนี่ยสำหรับอินเดียเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อคนทั้งประเทศเขาอย่างมาก ตัวอินเดียเองเนี่ยก็มองว่าโอเคการที่อเมริกาจะมาห้ามนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียเนี่ยเป็นผลเสียต่ออินเดียอินเดียไม่จำเป็นต้องแคร์อเมริกาขนาดนั้นแล้วในสมัยนี้นะครับเรามีกลุ่มบริกอยู่เนาะประกาศชัดเลยสวนไปนะคุณทรัมป์เนี่ยก็ไม่พอใจอย่างมากแต่อย่างนี้เนี่ยเป็นการบ่งบอกในระยะยาวนะครับว่ากลุ่มบริกเนี่ยมีความแข็งแกร่งนะครับการที่อินเดียเลือกฝั่งแบบนี้หมายความว่าเขาเองเนี่ยก็เชื่อมั่นว่าบริกเนี่ยไปได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าขั้วอำนาจสองขั้วเนี่ยเริ่มชัดมากขึ้นกว่าเดิมและไม่น่าจะถูกทำลายสักขั้วหนึ่งไปง่ายๆการที่เป็นแบบนี้เนี่ยทองคำเนี่ยได้ผลประโยชน์บวกในระยะยาวนะครับขอบคุณครับ